สวัสดีครับบริษัท Jia รักษานะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ ของอุปกรณ์ตัวใหม่นะครับ ชื่อ wifi Box ครับ ซึ่ง wifi Box เนี่ยนะครับเราจะอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ต่อเพื่อเชื่อมต่อกับ video laryngoscope ที่เรามีนะครับ เพื่อให้เราสามารถจะใช้ให้ภาพเนี่ยแสดงได้บน Android หรือตัวของ iPhone ได้นะครับ unbox มานะครับหนึ่งก็จะมีตัวเครื่องนะครับกับมีสายชาร์จให้ แล้วก็มีคู่มือให้แผ่นหนึ่งครับ คู่มือจะเป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ สามารถศึกษาตามคู่มือได้นะครับ เดี๋ยวเราทำไปตามคู่มือนะว่าสามารถต่อเครื่องได้ยังไงนะครับ โอเคครับ พอตามเปิดตามเครื่องมือปั๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะต่อเครื่องครับ การใช้งานไม่ยากครับ อันนี้เป็นสายสำหรับชาร์จนะครับ แค่ชาร์จนะครับ นะโอเค เห็นฝั่งนี้นะครับก็จะมี 2 รูนะครับ รูสำหรับชาร์จกับรูสำหรับต่อตัว USB ของตัว laryngoscope นะครับ เราจะต่อตัว laryngoscope ไปก่อน นะครับทีนี้เปิดเครื่องก่อนก็ได้นะครับ กดปุ่มนี้ครับ ค้างครับ ให้เครื่องเปิดครับ แล้วก็เสียบ USB เข้าไป สังเกตครับว่าไฟยังไม่ติดเพราะยังไม่ทำงานครับเลยไม่ได้ต่อแอปนะครับ โอเค เราจะต่อแอปครับ การต่อแอปไม่ยากครับ ด้วยการดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดแอปสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iPhone นะครับ นะ ดาวน์โหลดแอปไม่ยากครับ เอาละ เวลาเราโหลดแอปเนี่ยแค่ดู QR code ที่ให้มาในคู่มือก็จะเอาแอปได้นะครับ แอปดาวน์โหลดมาให้เป็นตัวนี้ครับ เราชื่อว่า Wi-Fi Image นะครับนะหรือถ้าดาวน์โหลดเรา สแกน QR code จะออกแบบนี้ครับ Wi-Fi นี้เราสามารถเลือกเลยครับเราจะดาวน์โหลดอันไหนก็ได้นะครับ ถ้าเป็น iPhone ให้ใช้ iOS นะครับ ถ้าเป็น Android ใช้ Android หรือ Android New นะครับ หรือ Google Play ก็ได้ถ้ามี Google Play นะครับ เอาละต่อไปเราก็จะมาต่อเชื่อมต่อเครื่องครับ ซึ่งตัวนี้สัญญาณจากตัวของกล้องนะครับ จะเข้ามาสู่ตัว wifi Box แล้วตัว wifi Box ต้องมาต่อเชื่อมนี้ดังนั้นเนี่ยตัว wifi Box กับเครื่องเนี่ยต้องใช้เครือข่ายเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราเข้าที่ Setting นะครับ เปิด Wi-Fi ครับ แล้วก็เลือก Wi-Fi ครับ เห็นนะเรามีตัว Wi-Fi Image ขึ้นมาตัวเดียวนะครับ ให้เรากดที่ Wi-Fi Image ครับ รอเครื่องเชื่อมต่อกัน นะครับ พอเชื่อมต่อปุ๊บนะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ต้องมีแอปครับ แล้วก็ให้เปิดแอปของเราครับ แอปชื่อ Wi-Fi Image นะครับ เปิดปุ๊บโอเค เครื่องจะหาสัญญาณครับ เพื่อต่อตัวเชื่อมต่อตัวเครื่องนะครับ พอต่อเสร็จปั๊บเห็นไหมครับ ไฟจะติดแล้ว ไฟติดส่องสว่างครับ สังเกตได้ว่าพอติดปั๊บ ภาพก็จะมาในเครื่องแล้วครับ เรียบร้อยครับ สามารถใช้งานได้เลยครับ โอเค ส่วนการใช้งานของแอปนะครับ ตัวแอปก็จะมีทั้งหมดหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูแอปมีอะไรบ้างนะครับ โอเค เห็นนะนี่ภาพค่อนข้างชัดนะครับ ในแอปเราก็สามารถที่จะกดตรงนี้ครับ เพื่อจะปรับ ความละเอียดได้ครับ สูงสุด 640 x 480 สำหรับตัวบล็อกตัวนี้นะครับ ยิ่งปรับสูงเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่งมีการ delay มากขึ้น ดังนั้นแนะนำในคอมเมนต์นะครับ ให้ใช้ 320 320 คูณ 240 ครับนะความแรงในระดับนี้จะพอดีเป๊ะเลย นะครับเนี่ย โอเค ก็ถามว่าเอ๊ะมันจะดีกว่าตอนใส่สายไหมไม่ดีกว่าสายครับ เพราะสายมัน delay น้อยมากนะครับเนาะตัว Wi-Fi Box ทำให้เรามันติดต่อ iPhone ได้ครับ โอเค นี่คือ iPhone นะครับ ต่อมาเราจะเชื่อมต่อกับตัวของ Android นะครับ ตัว Android ก็เช่นเดียวกันครับเราก็เปิดแอปของมันครับ ก็ชื่อ Wi-Fi Image เป็นไงครับนะแต่ก่อนเปิดแอปเนี่ยเราก็ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi กับมันก่อนนะครับ นะครับเราก็เลือก Wi-Fi ครับ Wi-Fi ที่รับอยู่ก็เป็นตรงโดน Wi-Fi Image เหมือนกันครับ โอเค รอเครื่องเชื่อมต่อแป๊บนึงก่อนนะครับ หลังเชื่อมต่อปุ๊บเนี่ยมันก็จะนี่เชื่อมต่อแล้วนะครับพอเชื่อมต่อแล้วปั๊บเนี่ยเราก็กดที่ Wi-Fi Image ครับ นะ ครับ ก็รอเครื่องเชื่อมต่อครับโอเค เห็นไหมครับ ภาพก็จะมาเหมือนกันเลย นะครับนะเช่นเดียวกันครับ ก็จะมีเมนูต่างๆ มากมายให้เราเลือกนะครับ นะเมนูเราก็เหมือนกันครับ เราก็สามารถเลือกความละเอียดได้ครับ นะดีสุดก็แนะนำว่า300 320คูณ240เนี่ยดีสุดแล้ว นะครับ โอเคเห็นภาพครับ สังเกตครับ เราสามารถแสดง 2 จอได้พร้อมกันเลยนะครับ เนี่ยโอเคเอาละ อันนี้แค่พลิกด้านนี้เท่านั้นเองโอเคเรียบร้อยละ แสดง 2 จอได้พร้อมกันเลยนะครับ เราสามารถใช้ได้ 2 จอพร้อมกันครับ แต่ว่าเนื่องจากใช้ 2 จอพร้อมกันเนี่ยจะมีการ delay time อีกนิดนึงนะครับโอเคก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ที่เราได้รีวิวเรื่องของการใช้ Wi-Fi Box นะครับ คู่กับ Video Laryngoscope เพื่อใช้กับ iPhone แล้วก็ Android ครับ ขอบคุณมากครับ